ชีวิตวันนาไม่สำคัญ แต่ต้องคุ้มกันลูกเจ้า ต้องบุกป่าฝ่าเขา คิดแล้วเศร้า ในสวง เป็นห่วงแต่ร่ม โพใหญ่ ทั้งกินใบ จะหล่นโพต้น เล็ก อีกต้น กำลังจะหล่น ลับลวง กลัวโพ จะล้ม จมดิน เพราะมาหลงลิ้น คนลวง
อนิจจาน่าสงสารแม่นมวันนาและองค์ราชบุตร
เราไม่มีทางเลือกจริงๆ
ต้องออกจากเขตพระราชฐาน
อีหานนรงค์ มึงจำเอาไว้ กงกรรมที่มึงได้ก่อในวันนี้ สักวันหนึ่ง มันจะกลับมาตามสนองคนอย่างมึง ครอบครัวมึง จะต้องชิบหายกูขอสาปแช่งให้มึงชิบหาย
ไป